สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาพบกับเซลล์หมวยเพชรยนต์นะคะ ที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยนะคะ ตอนนี้นะคะหมวยพาลูกค้ามาอยู่ในโซนโกดังเก็บรถนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่นะคะ ที่ยังไม่ได้เก็บงานและก็ปรับสภาพใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ก็หมวยอยากให้ลูกค้าเห็นรถก่อนใครนะคะ เพราะว่าเรารับประกันวารันตีได้เลยนะคะ ว่ารถเราไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ ชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้ไม่มีแน่นอนนะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็นบริษัทจำหน่ายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในเขตมีนบุรีนะคะ เราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 300-400 คันเลยนะคะ ก็ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เรามีด้วยกัน 2 สาขานะคะ สาขาแรกจะเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะอยู่ ก็อยู่หน้าโกดังเรานี่แหละ อยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ แยกมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะคะ แล้วก็ในส่วนของสาขา 2 นะคะ จะอยู่ที่ ริมถนนเสรีไทยเลยนะคะ ประมาณเสรีไทยซอย 95 นะคะ ก็เป็นบริษัทจำหน่ายรถมือสองครบคันเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คันที่หมวยจะมารีวิวเป็นคันนี้เลยนะคะ อยู่ในกล้องลูกค้าตอนนี้เลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Vios นะคะ 1.5 ตัว J ค่ะ ปี 2015 ค่ะ ลูกค้าค่ะ ราคาขายนะคะ ขายเพียงแค่ 345,000 บาทค่ะ เลขไมล์ประมาณ 120,000 เองนะคะ ตัวนี้นี่ก็สวยๆเลยนะคะ ขนาดรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ยังไม่ได้เก็บงานยังสวยขนาดนี้เลยเนาะ แล้วก็คันนี้นะคะเขามาพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ เจ้าของเดิมนี่ สวยๆกันเลยนะคะ ก็สำหรับโตโยต้านะคะ เขาเป็นรถตลาดแบรนด์หลักของเขาอยู่แล้วเนาะ แล้วก็สำหรับ Vios นะคะ เขาจะมาพร้อมดีไซน์แบบสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ เรามาดูกันเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีตัดโครเมียมมานะคะ พร้อมกับสัญลักษณ์3ห่วงของเขานะคะ ตัวนี้สวยๆดูสปอร์ตนะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ เขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้ให้อารมณ์แบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ กันชนหน้าเขานะคะ ตัวนี้ ดีไซน์สปอร์ตพร้อมกับไฟตัดหมอกเพิ่มมานะคะทำให้ในการขับขี่นะคะ มีความมั่นใจมากขึ้นเลยเนาะตัวนี้เนาะ สวยๆกันเลยนะคะ ชุดแต่งของเขาไม่มีรอยเฉี่ยวชนหนักมาเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีแตกหักเลยนะ สวยๆมากเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้มาเป็นล้อแม็กแล้วนะคะ น่าจะขนาด 15 นิ้วนะคะ ไม่แน่ใจนะ ประมาณ 15 นิ้วนะคะ แล้วก็นี่เลย ปียางนะคะ ยางปี 2020 เลยค่ะ รถปี 15 ได้ยางปี 2020 เลยใหม่ๆเลยนะคะ ยางเขาเปลี่ยนมาใหม่ๆเลย ไฟเลี้ยวเขานะคะ จะอยู่ที่ข้างตัวรถนะคะ กระจกมองข้างเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มือเปิดประตูค่ะ ตัวนี้ก็สีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่เป็นจุดที่พีคนะคะ ก็คือเขาแต่งเพิ่มมานะคะ คิ้วกันศาสตร์ของเขานะคะคันนี้ เขาเหมือนติดสติกเกอร์ Kevlar เพิ่มเติมนะคะ สวยๆสปอร์ตมาก เจ้าของเดิมน่าจะแบบชอบแนวสปอร์ตแบบนี้นะคะ นี่ ชุดแต่งรอบคันนะคะ สปอยเลอร์หลังเขาเป็นแบบตูดเป็ดนะคะ นี่เลย ท่อนะคะ แต่งปลายท่อมานิดนึงนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ ไฟท้ายเขาก็ เป็นแบบ multi-reflector เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ สวยมากนะ เดี๋ยวหมวยพาไปดูภายในกันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ จะเป็น โซนจะเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะที่ได้คันนี้เขาเป็นเบาะหนังมาเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะ เบาะดีมากเลยนะ ปี 15 ไม่มีฉีกขาดนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ มือเปิดประตูภายในนะคะ เป็นแบบสีดำนะคะ นี่เลยค่ะ คอนโซลหน้านะคะ สไตล์สปอร์ตโดดเด่นด้วยสีดำนะคะ เขาเรียกสีดำ piano black แล้วก็มีรอยเย็บรอบคันนะคะ ตัวนี้มานะ นี่ เดี๋ยวหมวยสตาร์ทรถให้ดูนะคะ เพราะว่าหมวยขับมาแล้ว นี่เลย ไมล์แท้แน่นอนนะคะ 123,000 นะคะ เพชรยนต์เรารับประกัน warranty ได้เลย เราไม่มีกอไมล์แน่นอนนะคะ ก็พวงมาลัยเขานะคะ จะออกแบบมาเป็นแบบ3ก้านนะคะ เรือนไมล์ดีไซน์สปอร์ตโดดเด่นทุกมุมมองเลยนะคะ ตัวนี้ วิทยุนะคะ ตัวนี้ก็ตัวนี้เป็นวิทยุเนาะก็วิทยุนะคะ CD นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ AUX USB นะคะ นี่ ต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ แอร์นะคะ แอร์เป็นอัตโนมือ <laughs> แอร์เป็นมือนะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะ น่าจะ ทำสายต่อไปน่าจะเป็นแบบกล้องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เป็นที่บันทึกกล้อง นะคะ เจ้าของเดิมติดตั้งไว้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ เขาก็เป็นระบบแบบ ขั้นบันไดนะคะ หัวเกียร์เขาหุ้มหนังนะ นี่ แล้วก็มีที่พักแขนนะคะ ตรงนี้ มีที่ วางแก้วนะคะ นี่เลยเป็นรถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพ คอนโซลข้างในคือแบบหรูมากเลยนะ สีดำสปอร์ตทั้งคันเลยนะคะ ไฟในรถนะคะ ติดปกตินะคะ อันนี้คือรถสวยๆเลยนะ ปี 15 ค่ะ ลูกค้าค่ะ รถ 7 ปีนะคะ สภาพยังดีมากเลยนะ ข้างหลังนะคะ เบาะนั่งด้านหลังไม่มีฉีกขาดนะคะ สวยๆเลยนะ แอร์เย็นมาก บอกเลยที่สตาร์ทรถให้ลูกค้าดูเพราะว่าอยากเปิดแอร์ <laughs> นี่เลย สวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เข้ามาใหม่ยังไม่ได้เก็บงานให้ดูก่อนใครเลยนะ เดี๋ยวหมวยพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ นี่เสียงนิ่มๆเลยนะ ดำดุจริงๆคันนี้ ชุดแต่งรอบคันสวยๆเลย ค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ คันนี้นะ Vios 1.5 ตัว J นะ ปี 2015 นะคะ เขาเป็นเครื่องขนาดความจุ 1.5 ลิตรเนาะ หรือว่า 1,500 ซีซีนะคะ คันนี้นะคะ 16 วาล์วค่ะ 4 สูบนะคะ ตัวนี้ให้กำลังสูงสุด 109 แรงม้านะคะ และก็แรงบิดสูงสุด 141 นิวตันเมตรนะคะ นี่สวยๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ซูเปอร์นี่เลย VVTi นะคะ ตัวนี้เครื่องใหม่ๆเลยนะคะ ดูได้เลยนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ คานเดิมๆเนาะเม็ดอาร์คนี่ยังอยู่นะคะ สภาพแบบสวยๆเลยนะ ไม่มีชนหนักแน่นอนเรารับประกันได้เลยนะคะ นี่ให้เห็นรถก่อนใครเลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตัวนี้สวยๆนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหานะคะรถเก๋งนะคะ แบรนด์นี้เลยนะคะ เป็นแบรนด์ที่ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ค่า maintenance หรือหาอะไหล่นะคะไม่ยากเนาะตัวนี้เนาะเป็นแบรนด์ตลาดอยู่แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Vios นะคะ 1.5J ค่ะ ตัวนี้ปี 2015 ค่ะ คันนี้ราคาขายเพียงแค่ 345,000 บาทนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องดาวน์นะคะ ส่งประมาณ 6-7 พันเนาะได้รถสวยๆแบบนี้แต่งมาพร้อมแล้วนะคะ นี่ รับประกันได้เลยค่ะ คุณภาพนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะหมวยขอการจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ โอกาสหน้าเนี่ยหมวยจะมารีวิวรถคันไหนเพิ่มเติมนะคะ ฝากลูกค้านะคะ ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ก็เดี๋ยวหมวยจะมารีวิวรถเข้าใหม่ทุกวันให้เห็นสภาพก่อนใครเลยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ